จ้าพามาดูสระน้ำเด้อจ้าสระน้ำปล่อยปลา เอาปลามาปล่อยไหมจ้า มีปลาดุก ปลานิ่นปลาตะเพียนอยู่สระเดียวกันจ้า <laughs> ปล่อยลงสระเดียวกันเลยจ้า แล้วก็มีผักกระเฉดน้ำสวยๆจ้ายอดใหญ่ๆ งามงามจ้ามึงดู ตากินเนาะจ้าเนาะโอ้ยน่ากินจังเลย สวยๆจ้า เป็นดอกดอกเหลืองๆก็สวยพี่น้อง สวยงามมากค่ะ ยอดใหญ่ๆโตๆแกงส้มก็อร่อยค่ะ แกงส้มก็อร่อยนะคะ แต่ยอดใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูงามงาม ยอดสวยๆค่ะ เอามาปลูกไว้สาปลาแม่จ้าอยู่ในสระปล่อยปลา ปลาก็กินใบมันพร้อม <laughs> อาหารปลาพร้อมเด้อจ้ะ <laughs> ใบผักกระเฉดเป็นอาหารปลาพร้อมเด้อจ้ะ เบิ่งสระรอบๆสระทุ่งนาดูจ้ะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบรรยากาศดีเลยจ้าตอนเช้าบรรยากาศดีดี เย็นสบายจ้ะ สระปลา เอาปลามาปล่อยจ้ะ ปล่อยในสระ รอบๆสระ บรรยากาศดีดีจ้าตอนเช้า อากาศเย็นสบายค่ะ ทุ่งนาตอนเช้า พามาชมอากาศตอนเช้าจ้ะชมทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศดีมาชมหนองปลา <laughs> ตะเว้นตะวันกำลังขึ้นจ้ะ <laughs> ตะวันกำลังขึ้นนะคะ ตอนเช้าค่ะ บรรยากาศดีดีจ้ะ ข้าวก็กำลังงาม เขาว่ามีน้ำจ้ะกำลังงาม ฝนบ่ตกจ้ะ ข้าวไม่มีน้ำเลย ข้าวรอฝนจ้า <laughs> เขารอฝนจ้า ฝนบ่ตกใส่จ้าเถื่อจ้า บ่มีน้ำ โอ้ย <laughs> ลื่นลื่น <laughs> โอ้ยมึงดูจ้าเขา แต่แล้วโตนเนาะจ้าเนาะบ่มีน้ำใส่น้ำขังมึงดูพี่น้องแต่แล้วโตนบ่ ข้าวกำลังงามแต่ขาดน้ำค่ะ ขาดน้ำจ้า ไม่มีน้ำ ข้าวรอฝน ฝนไม่ตกสักทีเลย ปีนี้แล้งจ้า ปีนี้ทางขอนแก่นแล้ง อำเภอมันจาเด้อจ้า แล้งจ้า ตกแต่แรกๆ หลังๆ มาฝนถิ่มช่วงจ้า แล้ง ข้าวก็บ่มีน้ำจ้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู จ้า เท่านี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ